สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark เสน่ห์ไทยเดนมาร์ก วันนี้ขอนำเสนอเสน่ห์ดอกไม้ของประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็เป็นดอกอะไรเอ่ย ในไลฟ์สดให้ดูกันไปแล้วนะคะ คือดอก Clematis ค่ะ เป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ สวยงามอร่ามแท้แดดึงนะคะ Hello everyone, today I would like to show you summer flowers, Danish flowers in summertime. This is called Clematis here. Clematis in English. I love it very much, and some people grow it and sell it in the flower shop. You can make bouquets, you can put in the vase, decoration your dining table, your sofa table, and whatever in very cozy corner, cozy room. You want to have flowers is to show when the rooms has a flower, fresh flower like this, it's like life in that room. Let's go and see. Turn around the camera again and see together closely with this flower. แล้วหันกล้องไปชมกันใกล้ๆนะคะ พี่น้องจ๋า สวยงามอร่ามแท้แดดึงจริงไหมคะ อันนี้ก็เป็นสีม่วงอ่อนจ้า ไปเลยจ้า Now we start from the bottom. We plant it just like use the tree as a host, support the climbing plant. It's a kind of climbing plant. You can see the stick, like a long one. That's why it's very nice when we put in the vase or bucket. Look.
You can hear the bird singing. Time now is 8 o'clock in the evening. That's why the birds are singing. This is just one strong one. ค่ะได้ยินเสียงนกร้องใช่ไหมคะ เสียงดังลั่นเลย ก็เวลา2 ทุ่มนะคะ ยามเย็นค่ะ หลังอาหารเย็นเรียบร้อยแล้ว ก็พาพี่พาน้องมาชมสวนค่ะ ช่วงซัมเมอร์ของประเทศเดนมาร์กเดือนกรกฎานะคะ Danish in July. Very beautiful. Muy bonito. Hola amigos. Buenos días. เราก็ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะเป็นเถาเนี่ยค่ะ สูง สูงขึ้นไปข้างบนโน่นเลย นี่ค่ะ ก็เอาปลูกแนบกับต้นสนนะคะ ใช้ต้นสนเป็นตอพันธุ์ให้เขาค่ะ เป็นเขาเรียกว่าปรสิตเนาะ นี่ อันนี้ดอกใหญ่ใหญ่นี่ ดูค่ะ ใหญ่เนาะ นิ้วชี้ดู เอานิ้วชี้เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ นี่ ดูสิคะ ปีนี้จะดกมากเลยเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่บานนะคะ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ก็จะได้เห็นเวลาที่เขาบานพร้อมๆกันนะคะ This year is very nice. Look, there are so many blossom is waiting for open. I guess it can be tomorrow.
The sun is still there. Sunshine. You can see sunlight is still there. พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ยังสวยงามอยู่จ้า แล้วค่ะ พระอาทิตย์ก็อยู่หลังต้นไม้นะคะ ซ่อนอยู่ตรงนี้สองดอกค่ะ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ฝากพี่ฝากน้องชมบรรยากาศยามเย็นเพลงเพราะๆค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ติดตามกันยาวๆ กดกระดิ่งทักทายใต้คลิปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ปลอดภัยทุกคนจ้า ลาแล้วจ้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมฟังเพลงไปด้วยกัน แล้วก็ชมความงามยามเย็นของดอกไม้ช่วงซัมเมอร์นะประเทศเดนมาร์กกับมาดามบ้านๆสืบสานจานมีศิลป์ภาษาถิ่นเรียนง่ายวันจันทร์กินกินสิ่งที่รู้รู้สิ่งที่กินดีกายใจ อยู่ไทยไทยหลั่นล้าในต่างแดน Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์กขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์เพื่อนใหม่กด subscribe นะคะ Thank you very much. Thank you for being here and watching my video. If you are new here, please press the button of The bell and subscribe to follow my channel, to support my channel and my working. See you again next video. ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Love love. บ๊ายบาย